ผมเทอดชาติ ชัยพงษ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเชียงรายเขต 5 พรรคเพื่อไทยครับ การรายงานผลการพิจารณาในศึกษาญัตติเรื่องแนวทางการแก้ไขปัญหายาสูบและยาเส้นราคาตกต่ำของกรรมาธิการการเงินการคลังสถาบันการเงินและการตลาดการเงินสภาผู้แทนราษฎร ก็ชื่นชมนะครับ ถือว่าได้เห็นความสำคัญของอาชีพและรายได้ของพี่น้องเกษตรกร อย่างไรก็ตามครับ ก็ถือว่าเป็นอาชีพหนึ่งในสังคม และเป็นอาชีพที่มั่นคงได้ด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามก็มีผลกระทบในหลายเรื่องนะครับ ทางกรรมาธิการเองก็ได้เห็นความสำคัญตรงนี้ ได้พิจารณาแนวทางแก้ไขปัญหา ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าส่งเสริมและยกย่องนะครับ อย่างไรก็ตามครับ ผมเองนั้นได้ไปพบกับพี่น้องชาวภาคีชาวไร่ยาสูบแห่งประเทศไทย เขาไปมอบทุนการศึกษาที่เชียงรายเขต 5 ให้กับนักเรียน 200,000 กว่าบาท ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีการคืนกำไรให้สังคม ก็เป็นน้ำใจที่ดีมากๆของพี่น้องชาวไร่ยาสูบแห่งประเทศไทย ก็ต้องขอชื่นชมและขอบคุณไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ และผมก็ได้รับการหนังสือจากภาคีชาวไร่ยาสูบแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นตัวแทนของ 8 สมาคมและ 2 เครือข่าย ชาวไร่ยาสูบสายพันธุ์เวอร์จิเนีย ได้แก่จังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ พะเยา แพร่ ลำปาง และน่านนะครับ ยาสูบสายพันธุ์เบอร์เล่ได้แก่จังหวัดเพชรบูรณ์และสุโขทัย ยาสูบสายพันธุ์เตอร์กิสได้แก่จังหวัดร้อยเอ็ด มหาสารคาม กาฬสินธุ์ สกลนคร นครพนม รวมกว่า 22,000 ครอบครัว และผู้ที่เกี่ยวข้องอีกไม่ต่ำกว่า 78,000 ชีวิตใน 13 จังหวัดทั่วประเทศ รวมพื้นที่เพาะปลูกมากกว่า 75,000 ไร่ รวมผลผลิตใบยา 21.7 ล้านกิโลกรัมต่อปีนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอาชีพหนึ่งนะครับที่สร้างรายได้และผลผลิตให้พวกเขา แต่อย่างไรก็ตามครับ ก็ยังมีปัญหาเรื่องของการที่เขานั้นไม่สามารถที่จะมีราคาพืชราคาใบยาสูบนั้นเท่ากับต้นทุนได้นะครับ ต้นทุนยังสูง แล้วก็ราคาใบยาสูบก็ยังตกต่ำอยู่ ซึ่งสิ่งที่เขาได้เสนอมามันอยู่สองเรื่องครับ หนึ่ง ปัญหาบุหรี่เถื่อนสูงสุดเนี่ยทะลักเข้าสู่ประเทศนะครับ สอง ปัญหาบุหรี่ไฟฟ้าที่ถูกแบนในประเทศไทยกลายเป็นสินค้าใต้ดิน เพราะฉะนั้น 2 ตัวนี้นะครับ นอกเหนือจากใบยาสูบแล้วยังมีเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าที่เข้ามาในประเทศไทย คนที่เขาสูบก็สูบครับคนที่เขาไม่สูบก็ไม่สูบอย่างผมนี่ก็ไม่สูบนะครับที่พูดตัวนี้ไม่เป็นคนสูบยานะครับไม่เป็นคนสูบบุหรี่ไฟฟ้าแต่อย่างไรก็ตามครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่เห็นว่าอาชีพนี้เป็นของพี่น้องประชาชนที่สามารถสร้างรายได้และเศรษฐกิจได้ครับเขามีพื้นที่ทำการเพาะปลูกเขามีพื้นที่ที่จะทำมาหากินได้ปากท้องจึงเป็นเรื่องสำคัญวันนี้เราได้เห็นภาพของปัญหาราคาตกต่ำเหล่านั้นจึงเป็นมิติที่ดีนะครับที่เราเองนั้นได้เห็นว่าเขาก็เป็นอาชีพหนึ่งในสังคมที่เราจะต้องดูแลเขาถ้าเราสามารถทำให้พี่น้องประชาชนมีรายได้ที่ดีมีเศรษฐกิจที่ดีลืมตาอ้าปากได้ก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งครับผมได้เห็นรายงานในบทสรุปผู้บริหารนี้นะครับจากผลการดำเนินงานแก้ไขปัญหายาสูบและยาเส้นตกต่ำนะครับการยาสูบแห่งประเทศไทยได้ใช้งบกลางรัฐบาลถึง89ล้านบาทนะครับดำเนินการนะครับส่วนคณะกรรมการยาสูบแห่งประเทศไทยนั้นก็ปรับเพิ่มราคาซื้อใบยาแต่ละประเภทก็ถือว่าช่วยได้ในระดับหนึ่งครับแต่อย่างไรก็ตามครับในรายงานข้อสังเกตของกรรมาธิการนี้ผมอ่านแล้วก็ยังเป็นรูปธรรม ยังไม่เป็นว่าไม่ชัดเจนนะครับว่าจะช่วยให้ราคานั้น มีราคาใบยาสูบนั้นสูงขึ้นได้อย่างไรและลดต้นทุนการผลิตได้อย่างไรนะครับรวมถึงเรื่องของการปราบปรามบุหรี่เถื่อนนะครับบุหรี่ไฟฟ้าเถื่อนที่เข้ามาวางขายซึ่งเป็นการมอมเมาเยาวชนแล้วก็เป็นการสร้างปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจรายได้ให้แก่ประเทศตรงนี้กระทบโดยตรงต่อผู้ปลูกใบยาสูบนะครับผมก็อยากจะกราบเรียนท่านประธานว่าเราคงจะต้องดูแล ทุกมิตินะครับขอให้กรรมาธิการนั้นถ้าลงรายละเอียดที่เป็นรูปธรรมชัดเจนว่าเราจะเพิ่มอย่างไรเราจะแก้ปัญหาอย่างไรเราจะปราบบุหรี่เถื่อนไฟฟ้าเถื่อนบุหรี่ไฟฟ้าเถื่อนเหล่านี้อย่างไรหรือใบ ยาสูบเถื่อนที่เข้ามาในประเทศครับบุหรี่เถื่อน ที่ทะลักเข้าในประเทศได้อย่างไรอันนี้ก็เป็นมิติที่สำคัญที่ดีนะครับเพราะอย่างไรก็ตามเราก็ได้ภาษีจากเขาเหล่านี้แหละครับใบยาสูบบุหรี่เหล่านี้แหละเข้ามาเราเรียกว่าภาษีบาปแต่ภาษีเหล่านั้นก็สร้างสรรค์ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมได้มากมายในทุกด้านนะครับผมก็อยากกราบเรียนท่านประธานก็เป็นข้อเสนอต่อกรรมาธิการว่าการส่งเสริมให้พี่น้องปลูกใบยาสูบนั้นนอกเหนือจากที่เราจะต้อง ปลูกแล้วผลิตยาสูบในประเทศแล้วนะครับเรา น่าจะส่งเสริมให้ออกนอกประเทศนะครับให้ได้มากที่สุดนะครับก็จะเป็นการส่งเสริมรายได้ที่ดีที่สุดนะครับนอกเหนือการส่งเสริมออกนอกประเทศแล้วการแปลเป็นผลิตภัณฑ์ที่ ส่งผลต่อสุขภาพให้น้อยที่สุดก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับไม่ว่าจะทาง ยาหรืออะไรก็แล้วแต่ผมจะน่าจะมีส่วนที่เกี่ยวข้องอยู่ผมก็ว่าน่าจะเอามาในเชิงที่จะเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพได้ก็เป็นสิ่งที่ดีเราจะได้ส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนได้ปลูกยาสูบแล้วก็มีอาชีพมีรายได้มีเศรษฐกิจที่ดียืนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขขอบคุณครับท่านประธานครับ